สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R สิบห้า นะครับผม สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ไมล์น้อยนะครับ หลักพันโลเท่านั้น ดูสภาพนะครับโดยรวม ชุดสีสวยนะครับผม ริ้วรอยนี่น้อยมาก แทบไม่มีเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดจริง อันนี้ท่อเดิมๆครับ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ ท้ายเดิม ชุดสีไม่มีแตกหักนะฮะ สวยๆเงาๆสีเหลืองดำ ดูเลขไมล์กันหน่อยคันนี้ คันนี้เลขไมล์นะครับ แปดพัน นะครับ หกร้อยสี่สิบเก้า โลนะครับผม ไมล์แท้แน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยสภาพนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยคันนี้ ใหม่มาก รถใหม่น้อยจัดเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีดังนะฮะ เงียบๆเลย พร้อมใช้งาน คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ